วันนี้เราจะมากินร้านเหลาหลงถันฮาลาลฮอตพอตกันนะครับ รามคำแหงแปดสิบเอ็ดนะครับที่อยู่ที่อยู่คือรามคำแหงแปดสิบเอ็ดแล้วก็อันนี้คือน้ำจิ้มแล้วก็มีสูตรเด็ดของเขานะครับตรงป้ายนี้เลยเราจะทำตามหรือทำไม่ทำตามก็ได้นะครับแต่อร่อยมากครับโอ้โห
เราจะเก็บไว้ไง
นี่อันนี้คือ ทุกคนตื่นเต้นนะครับแต่ผมไม่ตื่นเต้นอยู่คนเดียวครับ ดูหน้าผมครับ ดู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 หน้า ดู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 หน้าผมดูพ่อผมแม่ผม แต่ผมดูครับ ดูเลยแอคผมครับ บรรยากาศดีแล้วก็ชั้นสองมีที่ละหมาดด้วยครับสำหรับมุสลิมเรานะครับ และตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้กินเลยนะครับผมกำลังพูดอยู่ นะครับตอนนี้ ดูครับ มีน้ำซุปมีให้เลือกหลากหลายมากนะครับ
นี่คือเลยไม่เป็นไรลูก
มีทั้งน้ำ
อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก
อ๋ออันนี้ลืมบอกไปเป็นของ จีนนะครับเป็นของจีน
เส้นก๋วยเล้งก๋วยเล้ง
แล้วก็มีผักมี
ผัก
ผักคะน้า
แล้วก็ผักแล้วก็กิมจิ
มีไก่เล้งแล้วป้างรอชาบูนะครับพ่อก็เล่นกับผมนะครับดูสิ แล้วก็ตอนนี้ก็กับข้าวก็มาแล้วนะครับโอ้ นี่ครับก็มีตะเกียบมีมีอะไรนะ บุฟเฟ่พวกบุฟเฟ่เส้นไม่ใช่เส้นปกตินะครับดูเส้นดูเส้น อ่าแล้วก็ผักไข่ต่างๆนั่นแหละครับของชาบูนี่แหละ แล้วก็นี่ครับสูตรสูตรพรีเมียมอันนี้พ่อผมทำนะครับ นี่นะครับอร่อยนะแต่ผมไม่ได้กิน